นะฉะนั้นเนี่ย บ้านเมืองเราเนี่ยนะครับ มันต้องมีคนที่ เรียกว่า ต้องรักชาติบ้านเมืองจริงๆอ่ะ ให้มาเป็นผู้นำอ่ะ คือปราศจากผลประโยชน์อ่ะ นะครับอย่างวันนี้คุณดูเนี่ย เราเนี่ย ไม่ได้ข้ามไปจัดการกับเขมรเลย เขมรแม่งบอกไม่ต้องเสือกมาในสัตว์ ขั้นอ้าวไม่มาก็ไม่ว่า เราก็รู้อยู่สแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์แม่งอยู่ในเขมรเรารู้มาตั้งนานแล้ว ไม่ใช่ไม่รู้ คุณคิดดูเนี่ยไฟก็ยังขายให้อินเทอร์เน็ตก็ยังขายให้ กว่าจะได้ตัดไปไม่มีกี่วันเนี่ยเพิ่งจะตัดแล้วตัดเสร็จแม่งแอบไปต่อหรือเปล่าก็ไม่รู้ คุณเห็นไหม ก็เหมือนกับสมัยก่อนที่คุณอนุทินเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยอ่ะเป็นรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยอ่ะ เหมือนกันกว่าจะกดปุ่มตัดไฟได้เย็ดแม่พวกนั้นหนีกันไปหมดแล้ว ออกจากเมียวดีออกจากอะไรอ่ะชเวโกโกออกไปหมดแล้ว คุณอนุทินบอกอ่ะพร้อมยังพร้อมยังพวกเราเอากล้องมาทางนี้1 2 3ปึ๊กเอาดูหน้าจอครับ เกิดเป็นไฟเขียวแล้ว กว่ามึงจะทำได้มันไปกันหมดแล้วไอ้เหี้ย นะครับ แล้วคุณคิดดูนะ คุณจะไม่ให้คนไทยเขาสงสัยได้ยังไงว่าพวกมึงมีเอี่ยวกันทั้งนั้นน่ะยกเว้นคุณอนุทินที่ไม่มีเอี่ยว เพราะแกรวยอยู่แล้ว นายกแกคนรวยคุณดูบริษัทเครือญาติเขาเนี่ย โอ้โหได้งานแต่ละงานนี่ใหญ่ๆทั้งนั้นเห็นไหมคนเขามีตังค์ คนรวยไม่โกง คุณจำคำพูดผมไว้ให้ดีนะคนรวยแม่งไม่เคยโกง แล้วผมก็เชื่ออย่างนั้น <laughs> นะครับ นะ พวกเราเนี่ยรักชาติกันจนน้ำหูน้ำตาไหลน้ำยืดน้ำลายไหลเลยนะพี่ชลวันหวัดดีนะครับ อนุทินกับเรื่องอธิปไตยบ้านเมืองไม่ต่างจากอุ๊งอิ๊งเลย ต่างครับ ต่างฮะเพราะอุ๊งอิ๊งเป็นผู้หญิง คุณอนุทินเป็นผู้ชายมันมีความต่างกันตรงนี้ที่เหลือแล้วแต่พวกท่านทั้งหลายจะไปคิดกันเอาเอง ผมคงไม่กล้าไปวิพากษ์วิจารณ์ ผลงานของคุณอนุทินเขาเยอะนะครับแต่ผมเชื่อว่าคุณอนุทินเป็นคนรวยไม่มีทางหรอกที่แกจะโกงเชื่อผมได้เลย ผมไม่เคยพูดโกหกดูจากสายตาแววตาผมก็รู้แล้วว่าคุณอนุทินไม่โกงแล้วรวยจริงๆไอ้ที่คุณวีระท้าคุณอนุทินไปสาบานว่าถ้าแน่จริงมึงไม่เคยโกงกินบ้านเมืองมึงมาสาบานกับกูไหมคุณอนุทินเขาไม่สาบานหรอกเพราะเขาไม่มีเวลา ที่สำคัญเนี่ยคุณอนุทินไม่มีเวลามาดูโซเชียลหรอกเพราะถ้าดูแล้วผมกลัวว่าเดี๋ยวจะต้องมีคนหามแกไปส่งโรงพยาบาลหัวใจวาย พอดูคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ท่านคะท่านดีค่ะท่านน่ารักค่ะท่านลืมรูดซิปค่ะ มีแต่คนชื่นชมสรรเสริญคุณอนุทินทั้งนั้นน่ะ แกก็ต้องตกใจบอกโอ้โหแต่ก่อนเราเป็นรัฐมนตรีเราโดนด่านะพอวันนี้เราเป็นนายกมีคนสรรเสริญเราทั้งประเทศเลยอ่ะ ดีจังเลยพวกเราแต่ไม่ต้องมาให้กูดูบ่อยนะ มันเป็นประมาณนี้นะฮะ พี่น้องแฟนต้าพี่อำไพพี่ทักกี้สวัสดีนะครับ นะฮะ นะ พี่นรินทร์ดาวน์โหลดนะครับสวัสดีนะครับพี่สุรินทร์พี่พีระสวัสดีนะครับ จริงไหมพวกเรา <laughs> คนอย่างกูเนี่ยคนแม่งยังไงอย่างกูมันจนไง กูยังต้องโกงกินบ้านโกงกินเมืองต่อไปแต่ส่วนคนรวยแล้วเป็นไงเขาไม่โกงแล้ว คุณไปดูรัฐมนตรีแต่ละคนรวยๆทั้งนั้นนะ เขาไม่โกงกันหมดหรอกบ้านเมืองอ่ะถ้าเขาเป็นคนโกงบ้านโกงเมืองป่านนี้ก็ติดคุกไปแล้วคุณเชื่อผมที่ผมไม่โกหกหรอกพี่ก๊อฟอาวันหวัดดีนะฮะ พี่แรงแตงนะพี่หน่อยดีนะครับนะพี่นายคำนะครับสวัสดีครับ จริงป่ะ เฮ้ย พวกเราลืมอะไรไปเปล่าวะ นะครับพี่หนุ่มสกลขอบคุณนะครับสำหรับสติ๊กเกอร์นะครับ นี่ไปไปมามาแม่งก็จะชั่วโมงนึงแล้ว นะครับ ถูกต้องไหม พี่วีโวพี่ชาละวันพี่แรงแตง นะครับ พี่กิตเนศนะครับสวัสดีนะฮะ พี่สสิพงศ์นะครับสวัสดีนะฮะ คุณไปดูนักการเมืองบ้านเราเนี่ย มีรัฐมนตรีไม่กี่คนเท่านั้น ที่ไปติดคุกติดตาราง ส่วนที่เหลือหน้าเดิมๆที่เราเห็นคนดีทั้งนั้น คนดีจริงๆคุณถ้าคนไม่ดีต้องไปติดคุก ไอ้ที่เห็นหน้าแหลมๆอยู่ทุกวันนี้คนดี ทำงานการเมืองเพื่อประชาชนทำแล้วรวย ทำแล้วรวยนะครับใครๆก็อยากจะไปเป็นนักการเมืองเพราะอะไรเพราะแม่งรวย ที่รวยนี่ไม่ได้ปล้นบ้านปล้นเมืองนะรวยเพราะทำความดีนะสวรรค์มีตาก็เลยประทานพรให้พวกมึงจงรวยเอาจงรวยเอาส่วนประชาชนแม่งไม่ทำเหี้ยอะไรหรอก วันๆนั่งดูแต่รัฐบาลทำนู่นทำนี่นะงอมืองอเท้าประชาชนก็เลยจนลงจนลงไปเรื่อยๆ นะครับ ส่วนใครสนับสนุนให้พวกรัฐมนตรีไปรวยไอ้พวกสนับสนุนก็รวยเอารวยเอาเห็นไหม นั้นพวกเราแม่งทำบาปไว้เยอะ <coughs> นะครับ พี่ปีชานะครับพี่ ปีโยนะครับ พี่สมนึกนะฮะสวัสดีนะครับรวยกันจนดีกันจนน้ำลายยืดน้ำลายไหลเลย นะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเช้านี้ <coughs> นะ คือพูดง่ายๆว่าประเทศนี้เนี่ยชอบการโกหกเป็นสันดาน โดยรัฐบาลเนี่ยชอบโกหกแต่ว่าวันนี้ประชาชนเริ่มตาสว่างเริ่มจะจับทันนักการเมือง เริ่มจะรู้ทันนักการเมืองแล้วนะฮะฉะนั้นเป็นยังไง วันนี้นักการเมืองก็เป็นไงเขาไม่ได้ศรัทธาอะไรนะครับ นักการเมืองกับคนที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองพวกนี้เขาศรัทธาในเรื่องโกหก เขาชอบมากเลยนะครับ พี่สุวิทย์สวัสดีนะครับรวยครูดไหมครับ <laughs> นะจริงไหมนั้น เราจงทำใจให้สบายสบายผ่อนคลายไปกับความตึงเครียด อย่าไปคิดอะไรเยอะนะ เราก็คอยดูละครแต่ละวันนี่ขนาดพาทหารออกนอกค่ายไปอยู่หน้าด่านแล้วบอก อ๋อเราพาเข้ามาตรวจสุขภาพ <laughs> นะครับ กลัวกันไม่หมดลนลานกันไม่หมดจนถึงขนาดแบบชนิดที่เรียกว่าตอบกันไม่ถูกเลย ทั้งทหารก็ตอบไม่ถูกกองไอ้รัฐบาลก็พูดไม่ออก นะครับชาวบ้านแม่งรู้ซะก่อนไอ้เหี้ย วันนี้เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่า ประเทศไทยโดยนักการเมืองไทยอย่าทำตัวเป็นสุนัขรับใช้เขมร อย่าทำตัวเป็นสุนัขรับใช้นะอเมริกา อย่าทำให้ประเทศไทยแม่งต่ำเตี้ยเลี่ยดินไอ้เหี้ยทุกวันนี้เขมรนี่แม่งเลยนะดูถูกคนไทยชิบหายแต่นักการเมืองบ้านเราเดินเชิดหน้าชูตายืดคอเดินสง่าผ่าเผย นะคนเขมรเขามีแต่ส่งคนมายึดปราสาทส่งคนมายึดแผ่นดินเราไอ้คนไทยบอกอย่าไปทะเลาะนะไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเขาจะด่าเอาถามว่ากลัวอะไรเดี๋ยวชาวโลกเขาจะตำหนิเราหาว่าเราเป็นพวกไร้อริยะ <laughs> ควย ถ้ามีนักการเมืองหัวควยแบบนี้ก็ไม่ต้องมีแม่งหรอกเย็ดแม่มีแล้วเป็นภาระประชาชน มีแล้วเป็นภาระของพวกเราต้องมานั่งทำงานเสียภาษีแล้วเลี้ยงไอ้พวกเฮียนี่เอาไว้ จริงไหมครับ แล้วรัฐบาลแต่ละรัฐบาลนะหาแดกเองไม่เป็นนะเย็ดแม่เป็นอย่างเดียวคือปล้นภาษีประชาชนนึกอะไรไม่ออกขอขยับภาษีไว้ก่อน เก็บภาษีไว้ก่อน จริงไหม เนี่ยคือเนี่ยทุกรัฐบาลเลยเนี่ยแม่งจะเป็นอย่างเงี้ยหาเงินไม่เป็นเย็ดแม่กู้เงินเป็นแล้วก็ขึ้นภาษีเป็นเท่านี้แหละ เพราะอะไรเพราะมันทำควยอะไรก็เจ๊ง ทำรัฐวิสาหกิจถือหุ้นเป็นหุ้นใหญ่ก็เจ๊ง รถเมล์ก็เจ๊งการบินไทยก็เจ๊งรถไฟก็เจ๊ง เจ๊งแม่งทุกอย่าง แล้วบริหารประเทศควยอะไรให้เจ๊งและไอ้พวกเราก็หน้ามืดชิบหายได้ไปกาแม่งอยู่อย่างนั้นน่ะเห็นแก่เงิน 2,000 ก็ดีเห็นแก่เงินหมื่นก็ดีเป็นไงเย็ดแม่ก็ไปเอาไอ้พวกเฮียนี่มาอยู่เหมือนเดิม แล้วเผอิญเนี่ยไอ้คนที่ฟังกูก็บอกคุยเถอะป๋ามึงคิดว่าเรามีทางเลือกไหมบอกเอ้า ทำไมไม่มีทางเลือกไอ้เหี้ยมึงก็ไปการในช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนไง มึงอย่าปล่อยให้พวกคนเลวคนชั่วเข้าไปอยู่ในสภา มึงเอาคนเลวคนชั่วไปอยู่ในสภามึงเอาหมาไปวิ่งเล่นในสภาจึงจะดีนักกว่า อย่างน้อยมันก็ยังกินข้าวมันยังนั่งเฝ้าดุกเฝ้ายามได้ เห็นคนแปลกหน้ามันยังเห่ามันยังทำหน้าที่ แต่มึงเอาไอ้นักการเมืองชั่วๆเร็วๆพวกนี้เป็นไงเอาเข้าไปนั่งผานอะไรฮะผานภาษี มึงดูดิ ไอ้คนนี้ก็ดีไอ้พรรคนี้ก็ดีโอ้โหพรรคนี้อุดมการณ์ดีจังเลยอะนะสุดท้ายเป็นไงเย็ดแม่มันก็เล่นการเมืองสกปรกสกปรกของมันต่อไป แล้ววันนี้คุณดูดิ ไอ้ที่ทะเลาะกันนะเย็ดแม่ไม่ได้มีเรื่องของชาวบ้านชาวเมืองไอ้สัตว์มีแต่เรื่องผลประโยชน์พรรคตัวเองทั้งนั้น กัดกันอย่างกับหมา กัดกันยิ่งกับหมาอีกเรื่องเหี้ยกับเหี้ยมากัดกันน่ะหนีเหี้ยมาเจอโคตรเหี้ย หนีเหี้ยตัวหนึ่งมาได้มาเจอโคตรเหี้ยอีกตัวหนึ่งเย็ดแม่ในชีวิตคนไทยจริงๆนะครับพี่วิสิตนะครับ นะ นะไม่เคยอะไรขาย ไม่เคยขายเสียงครับแต่โกหกตอแหลหาเสียงเวลาพูดอย่างเป็นสสแล้วทำอีกอย่าง พี่ นี่บอกว่าอะไรฮะ พรรคส้มเน่านะเลือกหนูมาเป็นผู้นำรับผิดชอบด้วยคืออย่างนี้ ไอ้ที่บอกว่ามีอุดมการณ์เนี่ยเราจะไม่ร่วมมือกับพรรคการเมืองที่ เคยไปร่วมรัฐบาลรัฐประหารมาก่อนก็ไปดูเอา นะฮะไปดูเอา <laughs> นะครับขอบคุณนะครับพี่สุวิทย์นะฮะสำหรับสติกเกอร์นะครับ ขอบคุณมากนะฮะ รู้สึกจะมีช่องพี่สุวิทย์ช่องเดียวนี่แหละ นะที่แบบโอเค มาเยี่ยมมาทักทายกันนะครับ นะฮะพี่ชาคิดนะครับ สวัสดียามเช้าครับป๋าที่ลำพูนฝนกำลังตกกูอิจฉาคนลำพูนมากเลย คนเหนือนี่กูอิจฉามากเลย นะครับสาวๆก็สวย สาวๆไอ้เหี้ยเมื่อคืนนี่กูนอนฝันเว้ย ตอนนี้ผมอายุ57แล้วนะ ผมนอนฝันว่าผมไปกับเด็กผู้หญิงคนนึงอะหมวยหมวยเลยอะ เหมือนกับกูขับรถไปไหนกับเขาสองคนเนี่ยแหละ แล้ว เหมือนกับจู่ๆกูก็ไปโผล่ที่ศาลเจ้า แล้วเหมือนกับกูเป็นคนไม่มีแรงเลย เด็กผู้หญิงคนนี้ก็ประคองกูเข้าไปในศาลเจ้าไปไหว้พระ กูตื่นขึ้นมาพอดีเลยไอ้สัตว์เมียมาเคาะประตูห้องบอกกินข้าวกินข้าวกูก็เลยตื่น เลยได้ไม่มีโอกาสถามชื่อแซ่เขาเลย รู้ว่า ทำไมแม่งคนแก่ถึงไปติดคุกเพราะเรื่องเด็กไอ้เหี้ยเด็กน่ารัก แต่กูไม่ใช่นะ พี่ตุ๊สวัสดีนะครับ ออกกฎหมายใหม่ให้คนอายุ 25-50 เป็นอะไรเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเท่านั้น นะครับ เป็น ไม่ได้เป็น เสื้อแดงครับอ๋อนะฮะผมไปแม่งมาทุกเวทีเหลืองแดงไปมาหมดแล้วนะ เชียงใหม่ก็ตกครับป๋านะฮะ ฝันเปียกหรือเปล่าไม่ได้ฝันเปียกไอ้เหี้ยไปไหว้พระไอ้ชิบหายไม่ได้เข้าโรงแรม พี่ UNSR